ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละละตะละละตะละละตะละ ตก
เร็ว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 
เอาปล่อยน้องปล่อยน้อง
ตีตาตีตาตีตาตี
อามาอาอาอาปะหามอาอาปะหาม
ตีตา
อุ้ยไม่ลากน้องหรอกค่ะ
ไอ้เบม
มีบุตรเจ็ดคน บุตรเจ็ดคนมีบิดาชื่ออับราฮัมคนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวใหญ่เอาไม่มีใครแข็งแรงยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาสายสะโพกยกศีรษะ <laughs> อันนี้นาดูพี่ นี่นาดูพี่นิทานเด้อเต้นตามนะเต้นตาม
โอเคมดแดง
อ่ะมดแดงมดแดงยืนสิคะยืน
มดแดง
มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง <laughs> อ่านี่นามานี่นาเต้น จะเอจะเอจะเออ้าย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 ตกอ้ายตก ปล่อยน้อง
เฮ้ย
<laughs> ปล่อยน้อง ปล่อยน้องปล่อยน้อง
ตกตก
นิทานปล่อยน้องลูกน้องรำคาญแล้ว
ตกนะตกจากนั้นตกมันตกพี่ยังเห็นไหม
เอ อตกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องรำคาญนั่นนั่นนั่น เอ้ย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  เฮ้ยตกเตียงตกเตียง เฮ้ยตกเตียงตกเตียงตกเตียง เฮ้ย นั่นนิทาน ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอย่าดึงน้องอีกพอแล้ว
โอ๊ย
แขนจะหลุดแขนน้องจะหลุด
ขาไม่ใช่แขน
ขาด้วยแขนด้วยเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ปล่อยแม่บอกให้ปล่อยไม่เอาไม่เอา
โอ๊ยนี่นะนี่นะนี่นะ
นี่นะคะนี้นี้นี้อ้อ มง ว้ายไม่สะทกสะท้านครับ เป็นไงเวียนหัวไหม เออ